เรื่องย่อละครเรื่อง โซ่เวรี ตอนที่สองออกอากาศทางช่อง เจ็ด เอช ดี วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โซ่เวรี ละครรีรันใหม่ แต่ความมันไม่ลดลง ประจำคืนวันอังคารวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ นำเสนอให้ชมกันต่อเป็นตอนที่สองโดยเรื่องย่อของละครในตอนนี้ คือ ปารมิตา นำแสดงโดย มุกดา นรินทร์รักษ์ วางแผนแก้แค้นปริน นำแสดงโดย เข้ม หัสวี โดยทำให้ปรินหลงรัก พร้อมล้วงข้อมูลและบัตรหลังปริน หัวหอกสำคัญของสิริมันตราคู่แข่งทางธุรกิจ
ปรินโกรธแค้นมาก ฝั่ง ชนาธิป นำแสดงโดย บอส ชนกัน ลูกชายเจ้าของสิริมันตรา ร่วมมือกับแฟนสาวซุปตาร์นภาสิริ นำแสดงโดย กุ๊กกิ๊ก กชกร ดึง ไตรทศ นำแสดงโดย ป่าน คมกฤษที่อยู่ฝั่งคู่แข่งดิเอ็มเพอเรอร์มาร่วมแผนการ ขายความลับบริษัท โดยมีแฟนหนุ่มเกริกพล นำแสดงโดย คิมเมน วโรดม ชักจูงไตรทศ เพราะหวังเงินก้อนโต
เรื่องราวของละครจะเป็นเช่นไร ต้องติดตามชม
ขอบพระคุณแหล่งข้อมูล ช่อง เจ็ด เอช ดี และละคร ดอทกูทิว